รีวิวเครื่องออกกำลังกายนะคะนี่เลยนะคะ เรากำลังจะแกะกล่องนะคะ ทุกคนนี่กล่องมาอย่างนี้นะคะ เครื่องออกกำลังกายนะคะ ทุกคนเราเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆนะคะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ แพ็คมาอย่างดีนะคะจิวไปกดมาจากตะกร้านะคะจิวไปกดมาจากตะกร้าทุกคน แพ็คมาอย่างดีร้านนี้ส่งไวมากนะคะเพิ่งสั่งไปได้ประมาณ สี่ห้า วันทุกคน ร้านนี้ส่งเร็วนะคะ แล้วก็นี่เลยเดี๋ยวให้ดูสภาพของนะทุกคน ให้ดูสภาพของนะคะ นี่ เห็นไหมคะอ่ามาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาออกโชว์ก่อนนะ นี่ทุกคน โอ้โห สีส้มสวยมาก สีส้มสวยมาก ตรงปกมากจ้า ตรงปกมากทุกคน ตรงปกมากแม่ ตรงปกมากแม่นี่นะคะ รีวิวก่อน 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 ไม่รู้จะประกอบเป็นไหมนะคะ ทุกคนนี่รีวิวก่อนทุกคนส่งเร็วมาก ใครสนใจก็ไปกดเอาที่ตะกร้านะคะ จิวจิวปักตะกร้าไว้ให้แล้วทุกคนนี่ แบบนี้นะคะทุกคน ปกติเรากลิ้งลูกกลิ้งธรรมดามันกลิ้งลำบากใช่ไหมทุกคนดูนี่ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ นี่อุปกรณ์ทุกคน นี่แถม แถมเสื่อโยคะน้อย แถมเสื่อโยคะน้อยนะคะ ทุกคน นี่เลยได้หมดนี่เลยทุกคนได้หมดนี่เลยทุกคน ไปกดเอาที่ตะกร้าเด้อไปกดเอาที่ตะกร้าเด้อใครอยากได้ไปกดเอาเด้อแถมเสื่อโยคะน้อยด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมไปกดเอานะคะทุกคน